ตะวันฉายเคลื่อนไหวแล้วดราม่าเลื่อนชกซุปเปอร์บอนย้ำคำพูดไม่ต้องเยอะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับตะวันฉายพี เค แสนชัยมวยไทยยิม นักมวยหน้าหล่อที่มาแรงที่สุดในขณะนี้เจ้าของฉายาซ้ายดารา โดยทางด้านตะวันฉายมีโปรแกรมขึ้นชกชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในศึกวันไฟท์ไนท์สิบเจ็ดกับ ซุปเปอร์บอนในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้แต่มีข่าวแว่วมาว่าอาจจะต้องมีการเลื่อนไปวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมแทน เนื่องจากเจ้าตัวเพิ่งออกจากโรงพยาบาลและร่างกายยังไม่พร้อมขอเวลาฟื้นฟูร่างกาย ล่าสุดตะวันฉายเคลื่อนไหวแล้วหลังเลื่อนวันชกซุปเปอร์บอนโดยทางด้านตะวันฉาย ได้โพสต์ข้อความลงในสตอรี่เฟซบุ๊กเอาไว้ว่าพักฟื้นร่างกายแป๊บเดี๋ยวก็กลับมา ขอแค่เลื่อนวันไม่ได้ถอนคำพูดไม่ต้องเยอะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนทันว่า